ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าถนนสายใด เสียงหัวเราะ ร้องไห้ก็คงคล้ายกัน ถ้าโลกใบกลมกลมผมด้วยรักทุกคืนทุกวัน
ตอนนี้เราจะเคลื่อนตัวไปที่ศูนย์ดำรงธรรมของเชียงใหม่นะครับผม
สายรุ้ง ทอสะพานให้ใจถึงใจ
ตอนนี้ออกรถไปแล้วกันเริ่มออกรถกันมาแล้วนะครับผม
ถนนคนเดิน ถนนชีวิต ต่างทางต่างทิศ
ที่นี่ไลน์แมนเชียงใหม่ครับผม
ต่างคิด ต่างฝัน มีรอยยิ้ม น้ำตา เกลื่อนถนนคนเป็นล้านล้าน ใต้ตะวัน ดวงเดียวกัน เธอยังมีฉันร่วมทางเสมอ